สำหรับรอบคันนะคะจะใช้ Black Phantom สิบห้า ค่ะ ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้าจะใช้ Black Phantom สามสิบ ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของหลังคา Sunroof Full Panoramic นะคะ จะใช้ Two Wheel ห้า ค่ะ เป็นในส่วนของหลังคาทั้งหมดเลย สำหรับฟิล์ม Black Phantom ซีนะคะ ตัวรอบคันจะใช้ Black Phantom สิบห้า ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคุณสมบัติฟิล์มมีดังต่อไปนี้เลยนะคะ สำหรับฟิล์มบานหน้านะคะ Black Phantom สามสิบ ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้ป้องกันทั้งในส่วนของรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ป้องกันในส่วนของ เอส พี เอฟ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า บวกค่ะ สำหรับฟิล์ม Full Panoramic นะคะ จะใช้ฟิล์ม Two Wheel ห้า ค่ะ ความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีแสงเข้ามาได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สะท้อนพลังงานอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ลดความร้อนได้สูง ดูจากค่าสะท้อนพลังงานรวม ทีเซอร์ อยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับการติดตั้งฟิล์มของทางร้านนะคะ ทางเราจะติดตั้งในห้องปลอดฝุ่นค่ะ ทำให้เม็ดฝุ่นน้อย งานติดตั้งค่อนข้างเนียบค่ะ ทางเราพร้อมให้บริการด้วยช่างมืออาชีพ ซึ่งมีประสบการณ์การทำงานมามากกว่า สิบ ปี พร้อมรับประกันงานคุณภาพแน่นอนค่ะ
Feel I can feel you come, girl. I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.